สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะให้ดูตัวอย่างนะ พอดีคนถามเนี่ยที่แรกที่เขาถามมาคือแอดมินงงมากว่าเอ๊ะในเมื่อ จากที่ถามมาเนี่ยฟังอย่างไรมันก็ ไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ และไม่ใช่ scam ด้วยแล้วมันต้องการอะไรนะคะแต่คำถามมันแปลกนะคะเขาบอกว่า ผู้ฝรั่งเนี่ยที่จะโอนเงินมาให้เขานะคะ บอกว่าไม่สามารถโอนผ่านสวิฟต์ได้นะคะ คือทุกคนต้องเข้าใจว่าการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ย ระบบที่ ธนาคารเกือบทั่วโลกใช้กันก็คือระบบสวิฟต์นะคะมันใช้โอนเงินระหว่างประเทศกันนะคะเมืองไทยนี่คือใช้ระบบนี้เลยนะคะไม่ได้ใช้ระบบอื่นอย่างยุโรปเนี่ยแล้วก็ ตะวันออกกลางเขาจะมีระบบอีกตัวหนึ่งเรียกว่าไอบันนะคะ ทีนี้นะคะ คนนี้ที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนฝรั่งของเขาเนี่ย เป็นชาวรัสเซียนะคะตอนนี้เขารับเหมางานอยู่ที่ตุรกีนะคะ และจะโอนเงินผ่าน Swift Code นะคะจริงๆไม่ใช่ Swift Code นะคะคือจะโอนเงินผ่านระบบ สวิฟต์ นะคะ ที่ให้ เราเนี่ยเขาบอกว่าพยายามโอนหลายครั้งละมันไม่สำเร็จนะคะอันนี้แหละที่แอดมินเอะใจนะคะมันจะเป็นไปได้ไงที่ไม่สำเร็จนะคะถ้าคุณไม่โอนผ่าน ระบบ สวิฟต์ เนี่ยคุณจะไปโอนผ่านระบบอะไรนะคะมันไม่มีระบบอื่นให้โอนนะคะนอกจากว่า ไอบัน แต่ปัญหามันคือธนาคารในเมืองไทยไม่ได้อยู่ในระบบ ไอบันไงฮะนะ เขาบอกว่าตุรกีไม่มีธนาคารของเขา เขาจะใช้ในการส่งเหมือนส่งเงินให้กับคนงานของเขาแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ อันนี้แหละที่แอดมินเอะใจคือคำว่าไม่สำเร็จนะคะคือมันแปลกแปลกแล้วล่ะนะคะ ทีนี้แอดมินก็เลยถามเขาว่าเออแล้วเพื่อนคนนี้ที่ที่บอกมาเนี่ย คุยนานหรือยังนะคะ อ่าคนถามก็บอกว่า สองเดือนแล้วล่ะนะคะแต่ตัวเขาเองเขาก็แบบระวังนะคะเขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้มั่นใจ นะเพียงแต่ว่า ในระหว่างที่คุยกับผู้ชายเนี่ยเขาก็ได้แจ้งว่าเออตัวเองกำลังมีปัญหาอยู่นะคะ มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งไม่เยอะนะคะแค่ห้าหมื่นบาทนะคะ แล้วผู้ชายก็แสดงความเป็นแมนนะคะว่าเออเดี๋ยวฉันจะโอนเงินมาช่วยคุณนะคะ ปัญหามันอยู่อย่างนี้ค่ะคือเวลาคุณมาถามแอดมินเนี่ยคุณให้ข้อมูลมาว่า ต้องการโอนแค่ห้าหมื่นบาทนะคะถ้าดูจากยอดเงินนี่นะ มันไม่น่าจะเป็นสแกมเมอร์นะคะเพราะว่าสแกมเมอร์เนี่ย เขาต้องโอนมากกว่า ห้าพัน เหรียญก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทให้คุณนะคะเพื่อที่ว่าจะได้หลอกให้คุณเนี่ยโอนจ่ายค่าธรรมเนียมโน่นนี่นั่นตามที่เขากล่าวอ้างนะคะ ส่วนใหญ่ยอดเล็กๆพวกนี้นะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แต่ ก็ไม่ได้บ่อยมากนะคะต้องดูหลายๆอย่างประกอบด้วยนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือที่อ้างว่าจะโอนเงินให้ยอดแบบน้อยๆแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นพวกสกรรมนะคะ แอดมินก็เลยถามเขาว่าเขาให้เปิดโชว์นมไหมหรือว่าช่วยเขาสำเร็จความใคร่ไหม คำตอบก็คือไม่อีกนะแอดมินเริ่มงงแล้วตกลงมันมามุกไหนเนี่ยคือ คือที่ที่พูดมามันไม่ใช่หมดเลยไง แต่มันมันแปลกตรงที่ว่าโอนผ่านระบบ สวิฟท์ แล้วมันไม่ผ่านแล้วทีนี้คุณจะไปโอนระบบไหนถูกไหม ก็เลยบอกเขาว่าอย่างนี้ไหมเดี๋ยวคุณเอาข้อความที่คุณแชทกับเขาเนี่ยมาให้แอดมินดูหน่อยนะฮะเพราะว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่สแกมเมอร์เลยไงฮะ อ่าทีนี้คือพอเราไปอ่านเนื้อหาของตัวแชทที่เขาคุยกันนะเดี๋ยวทุกคนอ่านอ่านตามเลยนะฮะเฮ้ยอ่านเสร็จนี่คือบอกว่าเออสแกมเมอร์ค่ะ นะ เพราะว่า ในข้อความเนี่ยเขาเน้นตลอดว่า ให้คุณน่ะแจ้งมาว่าคุณต้องการยอดเงินเท่าไหร่ในการทำธุรกิจนะเห็นไหมเขาจะอ้างถึงว่า คุณอยากจะทำธุรกิจอะไรไหมนะคะเดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาให้นะคะ แต่ เหยื่อของเรานะคะนะ บอกว่าฉันแค่ต้องการเงิน ห้าหมื่น มาชำระหนี้ก่อนนะส่วนเรื่องธุรกิจเป็นเรื่องของอนาคตอะค่อยว่ากัน นะคะคือเขาก็จะคิดแต่ว่า ห้าหมื่น ก่อนเนี่ย แต่เขาอาจจะไม่ได้ไป ไปใส่ใจในรายละเอียดว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ไอคนนี้มันต้องการให้เราบอกยอดสูงๆนะยอดเยอะๆนะฮะมันจะได้ทำทีว่าจะโอนมาให้ฮะ <laughs> อันนี้แหละคือทำไมบางทีเนี่ยแอดมินฟังไปฟังมามันทำเม่งทำเม่งอยู่ มันไอที่ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ แต่มันก็ มันก็ผิดปกตินะคะอ่าพอดูข้อความแล้วคือใช่เลยนะอันนี้ทุกคนก็ลองอ่านดูนะคะคือเนื้อหาของสแกมเมอร์ก็จะประมาณนี้แหละนะคะก็จะบอกรักเราตลอดนะคะ ห่วงใยเราและก็จะช่วยเหลือเราช่วยเราสร้างธุรกิจนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาช่วยเต็มที่นะคะพร้อมที่จะโอนเงินให้ แต่ คุยกันแค่สองเดือนนะคะและเป็นคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน เป็นผู้ชายออนไลน์ที่ทักเข้ามานะคะ เฮ้ยนี่ก็แอดมินก็บอกเข้าไปแล้วล่ะว่าต้องขอแสดงความ ต้องขอโทษด้วยนะแอดมินต้องพูดความจริงนะคะไอ้ที่คุณคุยอยู่นะมันเป็น เอ่อสแกมเมอร์นะคะอ๋ออีกข้อหนึ่ง เขาบอกว่าให้ให้เหยื่อเนี่ยไปบอกกับธนาคารว่า ให้เปิดการรับเงินจากต่างประเทศนะคะ อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะคะ คือมันไม่จำเป็นต้องไปบอกธนาคารนะคะคือ เวลาธนาคารรับเงินโอนนะคะไม่ว่าคุณจะโอนเงินมาสกุลไหนก็ตามอะนะคะ สมมติว่าคุณโอนเงินมาเป็น ยู เอส ใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นได้เปล่าปกติธนาคารเขาจะมีประกาศอยู่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนของวันนี้เท่าไหร่ มันจะมีราคาซื้อราคาขายนะคะ ถ้าวันนี้ยอดเงินที่โอนเข้ามาเป็นดอลลาร์นะ ธนาคารก็จะดูว่าธนาคารรับซื้อที่เท่าไหร่นะคะะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่าวันนี้ธนาคารรับซื้อเท่าไหร่ ดูของ ธนาคารไหนดีเนี่ยนะ เดี๋ยวเปิดคอมดีกว่า คอมง่ายดีนะคะมือถือบางทีเนี่ยตัวเล็กนะคะ มาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้แอดมินจะ ให้ดูนะคะอัตราแลกเปลี่ยนนะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนนะ จะเอาของธนาคารไหนก็ใส่ไปนะคะเราเอาของธนาคารกรุงเทพดีกว่าเนาะ นะแค่เอามาอ้างอิงนะคะเนี่ย ติ๊กเข้าไปเสร็จเนี่ยเห็นปะ ทุกธนาคารเขาต้องประกาศอยู่แล้วแหละว่าอัตราแลกเปลี่ยนของเขา วันนี้เนี่ยคือเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นแบงก์กรุงเทพเนี่ย อ่ะที่ประกาศมานะวันที่สามมีนานะคะเวลา แปดโมงห้าสิบห้านะคะอันนี้เขาเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนเป็นรอบที่สองแล้วล่ะนะคะ อ่าเขาบอกว่า โอนเงินนะคะราคารับซื้ออยู่ที่ สามสิบสองจุดสามห้า บาทนะคะ อ่าคุณก็ดูว่าเงินที่โอนเข้ามาเท่าไหร่ สมมุติว่าโอนเข้ามาหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ อ่า หนึ่งร้อยเหรียญนะคุณก็เอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อยคูณด้วย สามสิบสองจุด สามห้านะคะ ก็เท่ากับ สามพันสองร้อย สามสิบห้า บาทนะคะก็คือดูอย่างนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะธนาคารก็จะเอาเงินที่แลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทเนี่ยเข้าบัญชีให้เรา แล้วก็หักค่าธรรมเนียมอีกนะคะสมมติว่าคุณโอนเข้ามา สามพัน กว่าบาทใช่ไหม อ่าอาจค่าธรรมเนียมที่ธนาคารกรุงเทพเขาประกาศไว้คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ สองร้อย บาท สูงสุด ห้าร้อย บาทนะคะ อ่าทีนี้คือเงินที่โอนเข้ามาเป็นเงินไทยเท่าไหร่ สามสองสามห้า นะ คุณก็คูณด้วยจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะ เท่ากับเท่าไหร่ แปด บาทกว่า แสดงว่ามันต่ำกว่าขั้นต่ำที่เขากำหนดใช่ป่ะ ธนาคารก็ต้องเก็บขั้นต่ำ สองร้อย บาทนะคะ อ่าธนาคารในเมืองไทยก็จะเก็บไป สองร้อย บาท ที่เหลือก็จะเอาเข้าบัญชีของคุณนะ ก็คือแค่นี้แหละนะคะ คือธุรกรรมการรับเงินโอนเข้าเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วล่ะนะคะ ธนาคารก็จะเช็คดูว่าเงินเข้ามาหรือยัง พอเข้ามาเสร็จก็จะไปดูอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ถ้ายอดแบบเล็กๆพวกนี้ค่ะ ธนาคารก็จะ แลกเปลี่ยนให้เข้าบัญชีหักค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยนะคะ คุณก็แค่รอเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวก็พอนะคะ มันไม่มีการว่าต้องไปแจ้งธนาคารว่าเออให้รองรับเปิดบัญชีรองรับเงิน ยู เอส นะคะ อันนั้นมันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งคืออย่างเช่นว่าเราต้องการที่จะฝาก ยู เอส นะไม่ต้องการแลกเปลี่ยนเนี่ย ในระเบียบของแบงก์ชาติก็คือเขาให้คนไทยสามารถเปิดบัญชีเขาเรียกว่า เอฟ ซี ดี ได้ค่ะก็คือ เอ่อสกุลเงินต่างประเทศนะคะคุณก็ไปเปิดไว้ว่าเป็นบัญชีที่เปิดไว้เนี่ยต้องการใช้ทำอะไรมันจะมีแล้วแต่วัตถุประสงค์อีกทีหนึ่งนะคะ เท่าที่จำได้คือล่าสุดเนี่ยเขาเปิดให้ เอ่อเปิดบัญชีกันแล้วนะคะคุณจะฝากเป็นเงิน ยู เอส ก็ได้นะคะ ไม่แลกก็ได้นะคะแต่เท่าที่ดูมาคือ ทุกคนต้องการใช้เงินบาทนะไม่มีใครจะไปเก็บ ยู เอส นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีปัญหาที่ว่าต้องไปบอกธนาคารว่าให้เปิดบัญชีรองรับ ยู เอส นะคะอันนี้คือสิ่งที่สแกมเมอร์เขาพูดมามันผิดหลักนะคะแอดมินถึงได้แบบ มันมันแปลกมันแปลกนะคะ เออโอเคนะคะก็ตามนี้นะคะเวลาที่ เรา เอ่อมีข้อสงสัยอะไรนะคะเวลาที่เราจะถามคำถามเนี่ยแอดมินจะพูดบ่อยๆว่า คุณต้อง คือต้องจับประเด็นให้มันถูกนะฮะว่า อย่างเช่นข้อความที่เขาส่งมาคือเขาต้องการให้คุณแจ้งยอดทำธุรกิจเขาเขาไม่ได้ต้องการจะโอนเงินชำระยอดที่คุณต้องการเอาไปชำระหนี้เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเงินแบบนั้นไงเราแค่ต้องการห้าหมื่นไงถือว่าเพราะฉะนั้นคุณก็เลยไปไปโฟกัสตรงที่ว่าเอ้ยเขาจะโอนมาให้ฉันแค่ห้าหมื่นเองแต่มันโอนไม่ผ่านสักทีอย่างเงี้ยค่ะนะ เออ ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ไปนะคะ นะสำหรับคนอื่นๆก็ให้ดูตัวอย่างไว้นะคะถ้าเจอคำพูดแบบนี้นะคะเรียกเราว่าที่รักที่รักตลอดนะคะ ฉันรักคุณตลอดทั้งๆที่ มันก็ไม่เคยเห็นหน้าเรานะคะและอย่างคือ อ้างโน่นอ้างนี่ตลอดนะคะจริงๆการโอนเงินก็ง่ายมากเลยค่ะแค่เดินไปธนาคารหรือ เราใช้แอปธนาคารอย่างเช่นต่างประเทศเนี่ยก็จะมีหลายๆแอปนะคะสามารถโอนได้เลยนะคะทั้งโอนแบบด่วนกับไม่ด่วนนะคะถ้าไม่ด่วนก็คือ สามถึงห้า วันทำการนะคะถ้าแบบด่วนก็คือ หนึ่งถึงสอง วันนะเพียงแต่ว่าค่าธรรมเนียมมันจะแพงหน่อยเท่านั้นเองอ่ะ โอเคจ้าถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะฝากข้อความไว้ใต้โพสต์นี้ได้นะหรือถ้าจะส่งข้อความเข้ามาถามส่วนตัวทั้ง ไอ จี ทั้งเพจนะคะคุณฝากข้อความไว้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินตื่นนะคะแอดมินก็จะมาตอบคำถามให้นะคะไม่ต้องรอให้แอดมินตอบคุณถึงจะฝากข้อความนะคะคือฝากข้อความไว้เลยค่ะว่าเออเจออะไรมานะคะเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เอ่อเวลาถามเนี่ย ถ้าเราเอะใจเราแค่บอกแอดมินได้เลยว่าเออดิฉันคุยกับใครนะคะ เรื่องเราเป็นยังไงนะแล้วติดปัญหาอะไรนะคุณคุณต้องเล่าแบบนี้ให้แอดมินแอดมินฟังนะคะแอดมินจะได้ช่วยคุณประเมินว่า เจอสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ อย่างวันก่อนเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งเขามาถามเขาจะถามแบบที่ว่า เออเขาจะโอนเงินจากต่างประเทศอย่างเดียวนะถ้าคุณถามแบบนี้คือ แอดมินจะบอกคุณว่าขั้นตอนที่ถูกต้องคืออะไรนะคะให้คุณทำตามขั้นตอนไป โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ